สวัสดีครับในคลิปนี้เรามาดูวิธีการที่จะลบนะครับประวัติการค้นหา ของตัว เว็บเบราว์เซอร์นะครับบน มือถือของเรานะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูเป็น ของ Android นะครับ โดยที่จะมีทั้งที่เป็น Google Chrome Firefox แล้วก็ Samsung Web Browser นะครับ ก็วิธีการเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่มี ทั้ง 3 ตัวหรือว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็ สามารถทำตามได้เลยนะครับ วิธีก็ง่ายๆนะครับ เข้ามาที่ เริ่มแรกที่ Chrome ก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่ Google Chrome นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่ จุด 3 จุดข้างบนตรงนี้นะครับ จุด 3 จุด ขยายออกมานะครับ แล้วก็ไปที่ History นะครับ ตรงนี้หนึ่งทีนะครับ หนึ่งทีนะครับ ก็มันจะมี ประวัติการค้นหาเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราได้ค้นหาไปนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็มาที่ Clear Browsing Data ตรงนี้นะครับ ภาษาไทยก็น่าจะเป็นการลบประวัติการค้นหานะครับ ก็คลิกมาหนึ่งทีนะครับ มันจะถามว่า หน้านี้มันจะให้ดูว่า เราจะลบ time length เนี่ยเป็น all time 24 ชั่วโมง 7 วันหรือว่า 4 วีคอะไรเงี้ยครับ ก็ผมจะลบหมดเลย all time นะครับ ตัวนี้ กด clear data นะครับ มันก็จะมี เว็บอะไรบ้างนะครับที่การเคลียร์นะครับ ก็ จะ ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็เคลียร์หมดนะครับ จะรอสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ประวัติที่เราค้นหาด้วยนะครับ ว่ามี เยอะหรือว่ามีน้อยนะครับ ก็ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็ต่อมานะครับ Chrome เราเสร็จไปแล้ว จะเห็นว่ามัน ไม่มีแล้วครับ ประวัติการค้นหา กดบวกหนึ่งที โอเค โทษทีมันติดปากกานะครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับอันนี้ นี่ว่างเปล่านะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วของ Chrome นะครับ ต่อมาเป็น Firefox นะครับ Firefox โอเค มันก็จะมี ก็มาที่จุด3จุดเหมือนเดิม Firefox กับ Chrome เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ3จุดข้างบนมุมขวาบนนะครับ แล้วก็มาที่ History ตรงนี้ โอเค ก็จะมีประวัติขึ้นเยอะแยะนะครับ ถ้าเรา เข้าไว้เยอะนะครับ กดที่ clear นะครับ clear browsing history ตรงนี้ จะเห็นว่าศัพท์มันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็กดทีหนึ่งแล้วก็โอเคนะครับ ของ Firefox นี่มันไม่ได้ถามอะไรมากมายนะมันก็ลบให้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูอีกทีนะครับว่ามัน ออกหรือยังนะครับ ออกไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูตรง Samsung Internet นะครับ โอเค มาที่ตรงนี้ ตัวนี้จะไม่เหมือนคนอื่นนะ มันจะอยู่มุมขวาล่างนะครับ ตรงนี้ รูป มีสัญลักษณ์ N ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ คลิกมาหนึ่งทีนะครับ ก็ไปที่ History นะครับ นี่ มันก็จะมีให้ดูเลือกดูว่า ประวัติการค้นหาเนี่ยมีทั้งเมื่อวาน 7 วันแล้วก็ last month แล้วก็เก่านี้นะครับ สำหรับวิธีลบเนี่ย เข้ามาที่ กดตรงทีนะครับ ตรงนี้ 3 จุด เอาใหม่นะครับ กด แฮมเบอร์เกอร์เมนูข้างล่างตัวนี้ 3 ขีด เลือกมาที่ History นะครับ แล้วก็ เลือกที่ 3 ขีดขีดด้านบน นะครับ กด More Option ตรงนี้ Clean Clear นะครับ History นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะหายไปนะครับ นี่คือเรียบร้อยแล้ว ย้อนกลับมาดูอีกทีนะครับ จะเห็นว่ามันหายไปแล้วนะครับ ก็จะมี Google เพราะว่าผมเข้า Google ค้างไว้นะครับ ก็คือตรงนี้ โอเคครับ ก็ 3 วิธี 3 เบราว์เซอร์นะครับ ง่ายๆนะสำหรับการ เคลียร์นะครับ ล้างประวัติการค้นหาของเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ